โอ้ก็ตอนเธอถามว่าเราจะ
สวัสดีค่ะนารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ
ได้เป็นแฟนกันไหม
วันนี้แม่หมอจะมาขอพูดเรื่องของ
อีกแล้วที่โนทำให้พี่หวั่นไหวพี่คงจะอยู่
การโดนคุณไสยมนต์ดำสักหน่อยหนึ่งนะคะ เวลาที่แม่หมอจะถอนของให้คุณนะเวลาที่คุณบูชาประคำของแม่หมอไปแน่นอนนะแม่หมอถอนของให้คุณค่ะ แต่คุณจะต้องเล่ารายละเอียดในการโดนของมาให้แม่หมอด้วยนะคะ เหมือนกับเวลาคุณไปหาหมอเนี่ยคุณจะต้องเล่าอาการของคุณให้คุณหมอฟังว่าคุณไปรักษาที่ไหนบ้าง มีผลอะไรบ้าง แพ้ยาอะไรบ้าง เจ็บปวดตรงไหนบ้าง คุณต้องบอกนะคะ ทีนี้แม่หมอจะบอกว่าการโดนคุณไสยเนี่ยมันมีอยู่3แบบ แบบที่1คือโดนลมเพลมพัด ลมเพลมพัดเนี่ยแก้ไม่ยากค่ะ แม่หมอเนี่ยขจัดออกได้ แล้วก็สามารถที่จะส่งผีกลับคืน ได้ อย่างที่2ก็คือ คุณโดนคนเกลียดชัง คุณโดนคนหมั่นไส้ แล้วเขา ทำของใส่คุณลับหลังโดยที่คุณไม่รู้สึกตัว คือคุณไม่ได้เป็นผู้ไปรับเองอ่ะ คุณอยู่เฉยๆของคุณน่ะ แต่คุณโดนคุณไสยมนต์ดำจากคนที่เขาเกลียดชังคุณไม่ชอบคุณนะคะ อันนี้แม่หมอก็แก้ได้แบบมันก็จะไม่ยากเท่าไหร่นะคะ แต่ระยะเวลาในการรักษาหรือถอนของอ่ะ มันอยู่ที่ว่าคุณโดนมานานแค่ไหน แล้วอาการป่วยของคุณอ่ะมันมากน้อยขนาดไหน อย่างที่แม่หมอบอกว่าเวลาคุณโดนคุณไสยเนี่ย อะไรไม่น่ากลัวเท่ากับ1ป่วย ถ้าเจ็บป่วยหนักไปแล้วเนี่ยแม่หมอรักษาโรคภัยให้คุณไม่ได้นะคะ อาการป่วยคุณต้องไปรักษาแพทย์ทางการแพทย์อย่างเดียว แต่ถอนของปราบหมอผีเอาของออกให้ได้ ถ้าป่วยไม่เยอะ สามารถฟื้นฟูสภาพผิวได้ก็จะฟื้นฟูได้ แล้วก็ มีอะไรอีกอะ เวลาที่คุณเจ็บป่วย หรือว่าเวลาที่คุณโดนหนักๆอาการถอนของอะมันจะใช้เวลาต่างกันนะ และการถอนของอะมันก็เหมือนกับการรับของเข้านั่นแหละ แต่มันเป็นการลักษณะการขับออก มันก็จะมีอาการทรมานร่วมด้วย อย่างเช่น บางคน บิดปวด เรอ ตด ขับถ่าย มีเหงื่อ เป็นไข้ เวียนศีรษะ ฝันไม่ดี ฝันเหมือนหนอนออก อะไรแบบนี้ มันเป็นลักษณะการถอนของขับของออก แล้วเวลาแม่หมอขับของให้คุณแม่หมอไม่ได้ออกเป็นตัวเป็นๆแล้วขับทีเดียวนะ ถ้าทำแบบนั้นนะสภาพร่างกายของคุณจะรับไม่ได้ 1คุณรับไม่ได้ธาตุขันธ์อาจจะรับไม่ได้ อาจจะตุยเย่ได้ 2ก็คือคุณอาจจะ ตกใจอะค่ะ หัวใจวายตายก่อนได้ พอเห็นของที่มันขับออกมา ดังนั้นองค์แม่หมอจะไม่ขับลักษณะแบบนั้น แต่คือจะทำให้มันเป็นผงอะ อยู่ข้างในแล้วขับออกมาตามทวารต่างๆอะเวลาขับเป็นผงอะเวลาที่คุณดื่มน้ำมนต์ของแม่หมอลงไปหรือว่าอาบน้ำมนต์หรือพกประคำอะไอของข้างในเนี่ยมันจะดิ้นทุรนทุรายเนี่ยเพราะมันถูกเผาให้เป็นจุนไง ดังนั้นคุณก็จะมีอาการร่วมด้วย แต่เมื่อขับออกมาหมดแล้วคุณก็จะรู้สึกดี อันนี้ก็ยังแก้ได้โอเคนะ ยกเว้นสุขภาพนะคะ อย่างที่บอกถ้าคุณแก้แต่เนิ่นๆอ่ะอันนั้นได้ กรณีที่3ถ้าคุณเป็นผู้ไปรับของเอง เป็นผู้ไปทำพิธีกับหมอผีเองพูดง่ายๆว่าคุณเป็นคนที่ รู้เห็นเป็นใจน่ะที่จะเอาของนั้นเข้าตัวไปทำพิธีกับเขามอบจิตวิญญาณไปให้กับเขา แล้วคุณบอกให้แม่หมอมาขับของออกให้คุณ คุณเข้าใจไหมของมันอยากจะออก แต่คุณไปทำพิธีผูกเขาเอาไว้ไม่ให้ออก ดังนั้นคุณต้องบอกแม่หมอนะคะว่าคุณเคยไปทำพิธีรับของใครมาเพราะการแก้มันจะไม่เหมือนกัน คุณจะต้องไปถอนคำสาบาน เอาจิตวิญญาณกลับคืนมาก่อนหนึ่งอันดับที่สองคือของทุกอย่างที่คุณไปเอาของเขามาเนี่ย จะต้องผ่านการพรมน้ำมนต์ของแม่หมอเพื่อที่จะล้างอาถรรพ์คาถาแล้วคุณต้องไปทำลายทิ้งจะเผาทิ้งก็ดีหรือว่าเอาไปไว้ที่วัดก็ดีแล้วเวลาเขาเอาของมาให้คุณอ่ะมันได้ทุกรูปแบบนะคะอาหารการกินก็ได้ เป็นลักษณะ ตะกรุด ของ พระ วัตถุมงคลไม้ทุกอย่างได้สายสิญจน์ทุกอย่างที่เขาเอามาให้คุณอ่ะมันสามารถผูกของมาได้ทั้งหมดนะดังนั้น กรณีที่คุณไปเป็นผู้ไปทำพิธี รับของเขาเองจะด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการหรือด้วยเจตนาอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานั้นๆอ่ะ คุณจะต้องบอกแม่หมอให้ชัดเจนไม่งั้นการถอนของอ่ะมันจะคือหาปมไม่เจออ่ะ ถ้าหาปมไม่เจอมันจะใช้เวลาถอนนานมากแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทำไมมันไม่หมดมันไม่ออก เวลาแม่หมอเปิดหน้าไพ่ให้คุณก็คือเฮ้ยมันไม่มีผีแล้วมันไม่มีใครอัดของแล้วหมอผีนะแม่หมอปราบให้คุณทุกวันอยู่แล้วล่ะค่ะมันจบก็คือจบ เขาจะไปทำหมอผีคนไหนก็ไม่รับทำคุณเพราะองค์แม่หมอประทับอยู่กับคุณอยู่ เขาไม่ทำอยู่แล้ว แต่ไอ้ที่มีอยู่ข้างในน่ะที่คุณไปรับเขามาเต็มๆเองเจตนาไปรับเองน่ะมันออกไม่ได้ พอมันออกไม่ได้มันก็ดิ้นทุรนทุรายในตัวคุณน่ะคุณก็จะทรมานไง ดังนั้นคุณต้องบอกแม่หมอนะคะว่าครั้งหนึ่ง หนูเคยร่วมมือกับเขา เขาบอกให้ส่งรูปหนูก็ส่งไปเขาให้ไปทำพิธีหนูก็ไปเขาให้รับของมาหนูก็รับไอเนี้ย คุณต้องบอกแม่หมอให้ชัดเจนให้ละเอียดนะคะแม่หมอจะได้บอกให้คุณรีบเคลียร์สิ่งเหล่านี้ได้แล้วขั้นตอนการถอนของมันก็จะเสร็จได้ระยะเวลานานไม่นาน มันก็อยู่ที่ว่าคุณโดนคุณไสยมันนานขนาดไหนนะคะ อันนี้กรณีที่3เนี่ยกรณีสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในที่ ค่อนข้างจะแก้ยาก แล้วไม่มีใครรับแก้ให้คุณหรอกค่ะเพราะคุณเป็นผู้ไป รับมาเองน่ะมันต้อง ให้องค์ใหญ่ๆของแม่หมอเนี่ย ไปช่วยนะคะและที่สำคัญของของคุณน่ะมันต้องผ่านการทำลายนะอยู่ดีๆคุณจะเอาของที่เขาให้มาไปทำลายทิ้งไม่ได้นะคะ มันจะโดนหนักเข้าไปอีก คุณจะต้องเอาน้ำมนต์แม่หมอน่ะไปพรมเพื่อล้างคาถาอาคมตรงนั้นก่อนแล้วคุณค่อยเอาไปเผาทิ้ง นั่นน่ะถึงจะจบได้กรณีเคสใหญ่ๆหนักจริงๆที่คุณไปสาบทสาบานมอบวิญญาณให้เขาแม่หมอจะต้องพาคุณ ให้คุณเนี่ยไปที่วัดพระแก้ววัดพระแก้วเท่านั้นนะแล้วองค์แม่หมอเนี่ยจะไปประทับอยู่ตรงนั้นรอเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยไปแก้คำสาบาน ไปดึงวิญญาณของคุณกลับมา ไม่ขอมอบจิตวิญญาณให้เขานะคะอันนั้นนะคะถึงจะแก้ได้นะถ้าคุณไม่บอกกับแม่หมอแบบ รายละเอียดที่ชัดเจนนะการแก้ไขนะมันจะใช้เวลานาน ทุกอย่างนะมันแก้ไขได้นะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้แบบว่า ก่อนหน้านั้นนะแค้นเขามากเลย แล้วคุณไปทำไสยศาสตร์เขากลับคืนอ่ะอันนั้นเท่ากับคุณเล่นของคุณเป็นผู้เล่นของเหมือนกับเขานั่นแก้ยากนะแก้ยากเข้าไปอีก มันเหมือนกับการไปแก้แค้นกันอะแล้วคุณก็เป็นผู้ไปเป็นคนสั่งทำของเช่นเดียวกันอะไม่ได้แตกต่างจากเขาเนี่ย เคสแบบนี้จะแก้ยากยากยากมาก มันคือเหมือนกับแก้ไปแล้วอะบ่วงกรรมที่คุณไปเป็นผู้ ใช้ผีมาทำงานที่คุณอะคุณก็ต้อง เขาเรียกว่าไงชดใช้ ให้กับผีที่เขามาเป็นข้าทาสให้กับคุณอะ เช่นเดียวกันนะ แล้วกรรมนั้นจึงจะจบนะดังนั้นก่อนที่คุณจะไปรับคุณไสยหรือทำพิธีอะไรเนี่ย คิดให้รอบคอบตรึกตรองให้รอบคอบถ้าคุณหาคนปราบผีไม่ได้มันไม่ใช่ทุกคนที่จะมาจรเจอแม่หมอแล้วจะให้แม่หมอช่วยถอนได้ถูกไหมบนโลกใบนี้มีคนโดนของเยอะแยะเลยแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมาหาแม่หมอได้เพราะแม่หมอไม่ได้มีชื่อเสียงดังกระหึ่มทั่วโลกที่ทุกคนจะได้มาวิ่งมาหาได้ใครมีบุญสัมพันธ์มาเจอแม่หมอแม่หมอก็ช่วยได้ก็ยินดีในราคาที่ไม่ได้แพงอยู่แล้วแหละ 1,550 มันไม่มีที่ไหนปราบหมอผีถอนของแล้วคุ้มครองคุณทั้งชีวิตหรอก อันนี้แม่หมอมาช่วยคุณจริงๆเพียงแต่ว่าเวลาที่คุณไปโดนของคุณไสยใดๆคุณต้องบอกรายละเอียดที่ชัดเจนให้กับแม่หมอนะคะ อย่างน้อยระบุมาว่าหนูเคยไปรับของเขามาบอกด้วย เคยไปรับทำพิธีมาแต่ถ้าหนูบอกหนูยืนยันไม่เคยค่ะอยู่เฉยๆมันโดนคุณไสยมนต์ดำเองอันนั้นแก้ไม่ยากหรอกค่ะเพราะคุณไม่ได้ไปรับเขามาไงกับกรณีโดนลมเพลมพัดนั้นก็แก้ไม่ยากนะโอเคนะคะฝากเอาไว้นะคะฝากเอาไว้ตรงนี้ เพราะทุกวันนี้แม่หมอก็ยัง พยายามที่จะถอนของให้ลูกดวงทุกๆคนบางคนก็ใช้ระยะเวลาสั้นนานบางคนก็ 4-5 วันก็เสร็จแล้วบางคนก็เดือนนึงก็จบแต่บางคน 4-5 เดือนแล้วมันไม่จบสักทีเพราะคุณไม่ได้บอกความจริงกับแม่หมอไงเหมือนคุณป่วยหนักอะแล้วคุณไม่ยอมบอกหมอว่าคุณป่วยหนักแต่คุณบอกหมอว่าแค่ปวดท้องอย่างเงี้ยแล้วหมอที่ไหนจะจัดยาให้คุณได้ถูกไหมคะเวลาคุณไปหาหมอดูก็ดี ไปหาคนถอนของก็ดีบอกเล่ารายละเอียดเหมือนคุณไปหาหมอนะคะเจ็บปวดตรงไหนเนี่ยเล่ามาให้หมดเคยไปรักษาที่ไหนเนี่ยเล่ามาให้หมดยิ่งเล่าละเอียดยิ่งดีค่ะเขายิ่งจะมีข้อมูลที่ถูกต้องในการที่จะรักษาให้คุณแม้กระทั่งการถอนของก็เหมือนกันนะคะ ก็ฝากไว้ตรงนี้สักนิดนึงเนาะ ไม่ใช่อะไรละแม่หมอจะได้ถอนของให้คุณได้เร็วคุณจะได้ไม่ต้องทรมานนานไง แล้วจะได้หาวิธีแก้ให้คุณเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไปนะคะเนาะโอเคนะคะก็เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ